อลยบเกูมนก็เกกดีกะเดมุปาฟิุกทราสมติูกุดจัลลดีกกะยอตักสออัปเดตจะค่าเนาะโอเคุตอรือเวาบัตปาลเวดาไลฟ์สดเวาเลยช่องแปเนาะตักสซเสนโคเดบมตัดดิเลยเมาแล้วตัปลอบเลดบเวนาเอาว้ตโคยมาเปวกับชอตเลวาตลอดตักเลจ football camera card khay ma da h4 dino okay chong sa me phi ta ta khare pug ba la tak ko na ta awara ta zon no gi ko pa flat haw wen dia ka te ma khot to li di mo pua lo a ma sa wen da mu ke do te mo ni da atta mutara dako sethrona kelata thesot tu so, so ni a vesse o thoba ta lu ta lu phan do de per ko ko 25 de, de per ko la amabi ma betagrese pa ak tem ma jan ni no a ho tane ji chong da met te to mon ni di pe sinja lo pourra au près ralai don lu do nya don pues ni no a weda me met da ga ri te ni ta ba o weda pu a kuba kuse ak le ke le ปะกะแตมาดสาทอดดึกตาเดเป่อกอบ้านตาดิเล่สาทอดดึกตาเดเป่อกอแลเป่อกอสิระพะเน่ DSI Chrome Shop ส่วนคดีพิเศษก่ออาเวซี่หรือกัสซามีซอมองเวซี่เน่ตะเลวะนะนอตะระบะปัวอารีดุคคีกะละอัมมาบีมาปัวตากินอตะเลวะบะตะบล็อกเน่นอตากเกรอเวออัสสลอปัวอากราตัชิเบลนอ เลเอาอดตากุบากุเซตกระตกป่าเส้นท่าเนยเอาไว้ออท่อไวได้ตาสเตเวทีเนาะออท่อไวได้ตาเฮต้าโซลัวสเนาะดอกปากคลาเต้ามีตาต่อเคเลดอกดูอดอาเวตาเกตาโกลเลบลอบลอดโดะเตาพวกปูเลาปกติมาธรรมศาสตร์อ่ะยูนิเวอร์ซิตี้อ่ะตาลอเนาะ ดลกันหน้าเวดอดูดอเธอเลืกคือเดปอลจโพสิเผ้าูไปกตมาลพิาสโมลามีดดเนาะอาคจันนตระูกุบกสิทิผ้าเนี่ยเฮเวด้าเลพิาสโมลาอสโลูดาเนี่ยเฮวด้าตบลูลกเนาะเอาเวสิป้าพราทวตกสศลรอเลยเปิตุสซูบาดอนมาได้จะบ้าบาดอนกก็บ้า เปปาพลานสะนก็บ้ากตัวจามตตบเดลลปกุเนีก็คทีกาเนเอาไวลไปเตมมาเลยตำรวจอูธรภาคหนึ่งโอเว้ได้เลนนนทบุรีเนาะดอเอาไว้ช่วก็ได้ไว้ลีเลดีสไอเนี่วดีสไอตัอุดตัสูตกมลก็กเปลาบ่ตตาอิเนี่ะราดปานเทพขอดู เดี ja, no ๋ว่าตับการจะดูนวันเนั้นที่กอตตาเบลย์จอร์เรวดาดูนี่เวที่กอตตาเบลเลยในเซปูในซาเตเซบาแล้วตาโก้พอคนนี่ในกระบะให้ปัาบพลาท้อหรอเดี๋ยวตะการใบานดูโอ้ทวเวด้าเดอตากตโตสุกุโดตาปัาบพลาท้อเวด้าเลิฟกับที่พวกกูพูดอ่ะตะกอนอย่างแม่ยงาหนอดอกกเวก็กูก็เว็บว่าแล้วเอดดอกใหกันหนะตตเกีจ็อกเต้ก็เวทถลังข่าว Talen canh. Qua cuba cuzin tachuga ra ba. nó? Qua cua ra. Jacatebia nó? Qua thơ gane. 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 ลราเลยคินี่อดีเวดาได้เด้อเอาเว้าดปก็เตยมาเลยก็ยุปุชงานนมาเว้ยไเปบให้เตยแบบปว่เคลื so first, the ่อนเว่าเตอต่กันเนอัจฉริยะขี้กันกันเนี่ยปกตมาสนทิลิมทองกุลเอาเว้ยดเนมตากปออฮิโคเนาะสกันกัเนี่ยา์ติปันเทพเนาะไปกติมาตราภาดูปันเทพละส้นโลตาเลอรังสิต อภิสสมุเนาะลุยกาตะกาเนอเวดอกเตอร์ทวัชชัยเนาะลบกติปวาละอุดรตะเสตตะปตะเกาะอุดรตันนัพสนิบุกะโตก็ดากว่าจะเฮยตาริรุบาปะตะกะนะครูบาปะมะเลกอตุลิในอุเบตาเกคักไขเนทีโพกอโดตะกอยะเดวะคุบะคุเซซิบบาเน อินทรสเตเกอรตาปับลาดต้ามวกสิกส์ฮะเดมเมตาเมตาตัวโกนาะโอเดตาอุกอัศะเก็เทมาแล้วกให้อัพเดทดอปเวดอเมเวดตาออร์ตาดือเมซาดอเปอร์กอลอ่มาเวดเมื่อดเร็กลเวดเมื่อดูรักตาซีอ่มัวระลอบิลอเบเวดานาะความายตาคมาเดอจะบัตตาซิ้นบะ เดเมครอตเจลาวะเซดุเนวะดิฉีอาฉีจาริเปตะสัญญาบาเนาะตะตะนิญากวัยภุปินิเนาะบะตะฉีคุทอบะตะดุโอท่อเวตักกะโตเซเสพลาพลาสเตปขันดุเนปุราเล่ที่เนปุราลาท่อกะโตตะเสดผ้าในปุราลารีดุเล่เลดอตะเฮกิบาลตะเดซุเนตะทุตะทรอตะกุตะทรอท่อกี่เวดากะเมเวดา อคุณตอนไหนก็เมเวดาตาโกทอกเกตตาเที่ตุสตแล้วก็จะาเตะปุ๊เต่อตับหลอกมือแกดูตาเก๋ตะใครไม่โดนเนี่ยตาตาเมตาตอตบหลอกเข้นนี้เนาะก็จะเตะเนี่ยอ่ตากระชอตเลียสละกกิท้อกี่เนาะเนาะโอเคมึงก็จะเตะเสอก้าดีละเนาะไ่้ลุยกันเนาะยี่กันตะกันเนี่ย ก็มาเลวกับซ kind of ิราปันโดดด็อกเตอร์ยราอหนอพรทิพย์รถจนาสุนันอาไว้ด้านนี้ไม่ปล่าแล้วอักขุเสยยาตาปูโลปูุกลต่าเลปว่ามาบีมาเบวลยปว่านอกขวเกิยวกออัตาีเซนฟ้าเนีเไวเนีม่ปล่าแล้วมีดูสัตว์สึกกเลอะเอาไว้เลยตากระกระรเลตาขุเสาเปตบ้าาบันเฮียตาเกศก็ ဘူဂ <rium> ါရကနဲ့မေဝေဒာဒေါက်တာတရင်းနော်ဒေါက်တာတရင်းအဝေဒာနဲ့အပလိုဒ်ဝေဂျိုးဘကတဲမာလဖျတ်စိုမောလကောကျတဲ့နေခီဖလက်ဒေါက်လဲမာလိုပလိုဒ်ပဒေါ်ရဒါလည်းကောခလာလိင်ကလယ်လောအော့စ်ဖို့နော်အော့ဖို့နဲ့နဲဝေဒီဂရီဒေါက်ခီဘိဒေါက်ခခိုဒဘိ ทีก็กาเข้อปเปนนอละอเมปล่าละอาอุดตานาเปอนลอีลอเนั่นเอสิเอาวลาน้่อาตมาลูพูดวึเวลนี่บขาวลานจะตสุดก็โตอาชยวิทยาอาคมโยต้ากัวปล่กันโยอาต้าตเกีตาสุดตากโตดอพ่าเวบ้าปไงอากต้าไม่ตาโตจตบ้สิงยวอามาลูเวร เมเมบะบะคะเลตโกเลสโคโลจีนะปะตอพูรีอเวตัยะปะตอทอรีมะโยกเจตกวาบะอะตากวยเลโกโลวะกโลจิบาระเยเตเฮเตตยิบดอพวยบานอวิสาซุปะเตมาละทะปัวฮอกโคพูอะตัหูตากะยะตาสิตากะตอพัวรกายิอะตาสุกโมมาตาดิเลดอเฟตาสะมิสมัวสิดตอคะเนเมอะกะตอราเบลอะตเบลอะตโลบะเมอะกะตอตัมิตะตอเด atali talo apaku sutadami niya awera ne prodo awera patol do no le inkale akko le of force aphas somu le ron pour nous garder kane me weera banchek no le bata pwe thon ni teninya do wa de ne sudod do ka awera ne o weera le ko america law no le chicago do awen me pwe la addo le we for the plot do ลูกที่เนเนกดาเกวิดาวิดีโอเลยบัตาดิลิเกียลทุกสิ่งเลยเตงมอ่ะฟูอุปศิพะโดอเชอาะกดากเวดาเลก็เจาเต้บูด้เหลอดีเอสไอเฮรอเซกกอพัติอัจฉริยะเดตระพันุปานเทพวก่อการงานเนีบอกวรคูนเอกราชแต่เอกราชตไ้งเวอุดตะกูบากูเซเลคอบชูเทอตัป่าเดอ ကျိုရဲကိဝေရတကတက္ကုလဆတ်ထလီလေ ము ခိုလ်တတ်တဲ့ကောလေတောင်ထ iam ဘွာခွိကတာကနဲ့မေဝေဒဘော့စ်နဝတ်ဘော့စ်နဝတ်နဲ့မေဝေဒ ము ရဲ့ဒေါ်လကတော့တဲ့ဒေါ်ဒ်ဘိညာဝေပမှုပတတဲ့ကာလီပါဒေါ်နေတတ်ခွေတရလာတာပြ ము ရဲ့ဒေါ်လဟုတ်ဒေါ်ဒ်ဘိညာချက်တဲ့သခိနီလီနော်ဘွာအာဂတချင်းနေမေဝေဒမွေဒေါ်တဲမိုအတိစ

ကွာတဒူးနေဥထကကူပါကူဆေဩဒီဒွန်တုတဘလဂရဒီလေကျေတပိဟောမီလပါနော်ကဲပကလေကွာတာမာသာလေတင်ညတော့တဖဖလာထောနေမာစာတီလေနော်ဟောရတဲ့ပွာသောကတောတာတက်ကန်နေမေဝေဒာအဝေဒေါက္တာတရီနော်ဒေါက်တာတရီပပလာထောဝေဒာတကူပါကူဆေပတော်တော့တမ္မလလစ มาลูบอเสื้พาดัวเขาคพลตากตากล่าตาสีตากระโตดอสีเว้ดาเลยเมมเมลที่เคลก็เคลนี่ตาหมูตาราลาเกทอสาเลยตาสีเลยอาจจะไปแต่อัตโนมเมอสื้้าแต่สิาวบส้นี้ปวกบักโกวได้ปวลาอุดอตาคุบากุเสอปตอดีโอเลยต่ราพผิดตรีตรีอ่ออัโทไวนี้ก็ขาดด้ตามูตารา วัชรตะนะเกตตาลรอชโดมาเลกอจเตปปาเรฮิตาอรีดุลตาริขัยมานอเตเวดะเตเวดะดึตบึมินอเคราตมาโลเลโปโกพาดุนยาดาเวดะไลฟ์ซูเวดะเดยกวากวากวาเดอะตัชกตอรนารีเนจีบราสนารีอะตอปูระเยเยรีพอร์กิเลโอเคเยลาเปอร์ลีเยเฮตเตปยาดดอบเวออัพเดทนาเกยอเวตาสิตากตโตตะกาบีตากาเรท่อเวดะเลสติขวดือตะเลอไรบามองไปกะแตมาดีเน โอเคเนาะแต่เวด้าด็อกเตอร์ตรีเนี่ยแต่อาทอกระโดเวด้าบ้ัมตาดดิแล้วเนาะปะบปัปัพลาดท้อสายใจปัาปะบ้าให้ออกท้อสเตต้ากัตโตสโกโดอกแต่ดอกเลยที่พวกก็โพสเส้นผ่าเดอร์เปลอาคอลเลจโจโพสเพื่อว่าแฮนดูกันหน้าเดอร์ที่พวกก็โพสเส้นผ่าโอ้แลฮีเดอร์ควาลลฟูร์บ้ัมตาดเลยเกะอเมริกาจอาเต้ก็ว่าถ่ายทอดสดไลฟ์สดเนาะแล้วเวด้าโซที่ทออเดอร์โอเจเล้วเฟซบุ๊กปู่เดอร์โอเจ้ไปกับที่บ้าน ดอด็กด็อกเตอร์ทรีเนเตเวด้าแค่ม่อเชิตนนีนี่นประกาศโดนเนว่ากวากูบากูเซต่าลาอะมีหุ้นซาพลาเลอาไว้ไม่เปิดก็เลยอ่าสมีสมอตาเกลอคเซียตาเกลอะมีตัซสาธตตกาอะปตอแล้วคูดอกบีปตอแกให้มาเสาะก็คุ้เซียดอกกะถูกพลาดข้อว่าละอับัตเทวดามือใดญตแตงโมตาสี เอาไว้ไะ้เนี่ยแ่ามีนาเกอลอหลามีว FBI ตละ FBI ดูปบะเทศเนี้ตลอดเนาะตลอดชอดโครมสอบสวนคดีพิเศษบ้างบ้านชาตินาเกปิตกระทอไว้เจ็ลอ FBI ดูมีฝาดูยากว่าจะดุยเนาะเลบ้าเลยตลอปีหลอเผือกลเลบ้าเลยตลออ่าซาซีอปูเนาะแต่นาเกอไม่ปวดต่าเลยเอาอดอตะกุบักุเสกเตแคมุเชินี้ เอฟบีไอเลยเอฟบีไอเลก็เคล่อนเอกรสาท่อมาสกุเวตาเดอประกอบมาลกรมสอบสวนคดีพิเศษเลยเมดีเอสไอแทนไม่ใช่ตั้มากระสาทอัตวเตอร์ต่นี่เนาะอากซาเนบัมตาลูเลยเลยปวยมีดู้ซ่าตัวปวกูบกกเสกเชตกตัวเวลานี่ปวเลออุบเวดาปวยโอเลคลิปูเสฟาตากมาเนี่แต่ ดอกตาจะมีสมอบานเองอาโคซาเน่ม so nah so ือตากระปออาฮีปับคู่ทอรอสาเดอะตราภาโลปาเท่นเองเอาเวรเซเธอร์ก็มาตัดู่ตายาเดอเปกอนตดูเลยอาอกระบีออกระบลาดมาลอเบอร์ตาตตุพลาตามตาตอบานนกอกดอตะการีบาเนาะเมตเลยอฟบีไอเลยก็เลยเฮบล็อกคอดูอย่างน่าเชื่อหน่วยได้ขิดตู้ลราอเปลบาขิดได้ตู้ลรืเปาน้ะ मे मे बकाले डॉक्टर त्रिने लोक चोटे पुने परला اكو बकुसे अपतोल तगय तखाई ने तो तो उनो दगा बा दो बाता पागो पाक्ले से कोलो हकु डोबीला मे पुराला अन उडो तना परले तगय तखाई अपो कोनी रो नो चोटे कोवेदा अक्षया विद्या नो अक्षया विद्या เลออภภเวิาจอบแต่สุตาเกิดดแบบพฤติกรรมภาษากายเนาะสิญญาเวราเลอปัวฮอคคุบผูอัตตสิตาเกตัวรอบพลาทอนเนี่ยเอาเส้นมาลวดวาได้อัปปตอทอดูมานตัวลูกโลกพลูดอต่เม่อไงเอาเวเนเวดีกรีอับบีอาดุมะนี่ล้อเนาะอะกูเนี่ยบั้มตาดูเลตากิรคายปะบาาจอบพลาทอนวปต รอบากตโวลสติภันดูแลนี่อเวด้าจตสุตตากตเตเวดาตัมุตาระเวขดีนี้มีการแทรกแซงเซกเซสิดาเนี่ยเอตอมัลโลเปเวเอตอปะหลบเบไว้แล้วเพราะคุณล่าหนออโคซานี่ทุฏฐะแลพวกกุปะกุเสสิฐภะละเอบะมึกะดูละตโอะโลบาตะกาละ อาไวเอตัดทโตุสตสิทิพ,ปพทอปู้ทอ,อ,อ,อดโลซะเดอตุอุทวสติตตลอตโตตาก็ไตมาวิชาพันธุคขาเลตากะตุเซวีด้เล้ว่วกกมือสิทธิันธล้วพวาก็เลจูบูพสิทธิพเม็นาแล้ววกอะไรอะไรหน้าวสิทธิพเนี่ยก็มือก็ปะดอเอาวด,าอดอ้อุตโกตา นปออะทอดอมะสาดิสอเลนอท่อบาตัมมาโลพาทอตะคานะเนาะยอกะน่ะกะน่ะเลเก่ต่อตัมมาโลลูลีบอพาดดุญะตะเลเปดึสิญะบาสิพะปะสิญะกี่เวตะอะเรอะคลอเนถุพลาทอดอปะพลาทอเวดาเมื่อดัวตะสีเนเม็กเซเดนะดอเมตัมมาสีเลตาจุจุคอดกาเอาไว้ได้เมตัปปะพลาทอเวดาเนาะ ดอตราพุปาเทพไม่ไดเดดรตรีเนเนาะเวปับพระทอเวคเลขัชิดชิกโกคูเลปข้อขตางตากลละมปกูว่ากุศวาที่วาชาคีเบเนสิเช์อวาก็จะตีลิลเกทสารเสบะาลก็ลอตเลคลิคกโกคลิปากากบ่ดแต่ไมเอกซ์เซเดนซิบ่ น่อเอาเวรานี่ตัสิช่ออุดรโคตันเนตันึกข้อสาโออโคตันเนปู่อ่ะกุบะกุเฉะตะผู้อีพ่อรอดจือเดะป่าวรตัสโตตะกะมอละเม้ชื่อเอมุตะกะปออะหีเนดูโอท่อเวดาตะกะตุเซ่หลอลุปู่กำลังเส้นพระแม่ญ่าเอาเวราปะกะเตมะละอ่อท่อตะดุเลลุเป๋วยหลอดอปู่เส่เนาะโอเคเมเมดิเนเนปราตะผู้อีเนาะ ဖလာတော့အမီထယ်တချီတူကငါကအနော်တချီကမနော်အဲ့ဒီကြွယ်တော့ခွကျပါဒါဘကဝဲလာတကဆော့အဝဲဖေးသောက်ကတူတာတာဝိဒကာတာဝိဒကာဂျာနေဒီတာကေတာခလိုနဲ့ကုဖလာတော့ဝဲဒာဒတ်တာဟောတာဖောဒဗီဒီယိုဒ်တာလာဆလိုမီခယ်ညာပါဒကစီဖရာတတ်သလအမီအတော်ဝဲပါခဲလက်ချေဒဆီယောကွာတာချွတ်တဲစစ်ဖာခဲလက်ချေ ᱟᱜᱚᱱᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱛᱚ ᱫᱩᱭᱟ ᱚᱳ ᱫᱤᱣᱟ ᱵᱩ ᱱᱚ ᱯᱟᱠᱩ ᱥᱩᱥᱟ ᱵᱩ ᱫᱤᱱᱮ ᱟᱣᱟᱨᱟ ᱱᱮ ᱛᱟᱛᱟ ᱵᱞᱚᱭᱟ ᱠᱮᱨᱚᱣᱮ ᱛᱟ ᱦᱚᱪᱟ ᱯᱟ ᱫᱚᱞᱟ ᱟᱣᱮ ᱥᱮ ᱟᱜᱚ ᱟᱣᱮ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱢᱮ ᱵᱮ ᱯᱩᱨᱟ ᱛᱟᱯᱷᱩ ᱵᱟ ᱟᱜᱟ ᱛᱟᱠᱭᱟᱵ ᱞᱮ ᱠᱷᱤᱜᱭᱟ ᱦᱟᱦᱟ ᱱᱮ ᱠᱟ ᱠᱮᱨᱚᱣᱮ ᱛᱤᱵᱚ ᱠᱚ ᱯᱩᱣᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱪᱷᱟ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱷᱚ ᱯᱩᱣᱟ ᱠᱟ ᱛᱩᱣᱟ ᱨᱚᱯᱟ ᱠᱟ ᱪᱷᱚ ᱛᱟ ᱱᱤ ᱚ ᱫᱮ ᱟᱱᱟᱢᱮ ᱱᱤ ប្លះរ៉ោវេតមយប្លោះនេះណូកែកែធម្មតាតាមូតារាសេបសើបំតលាឌីអេសអ៊ីនេះផរតាហ្គីលីតាណាគីនេះកបៃហេវេដាអានណូហ្គីមេតលាណូរីបលណេគ្រេទូតលីផោវេបកកោសិទ្ធផាលើអោដោតៅឧបតាគីនេះហ្វិកកូគានឌីលោណូវេដានេះមេតផោប៉ាតកោវេដាចមេតមោប៉ាណេ သိကောကတယ်တော့နော်အင်းကောချတက်ဒုက္ခာအာဂါတေဝေဒပကုဘကုစေအာဂါတေဝေနော်မြုကေတောအတာစီလောအတပဘလောဘဒါဘာတခိုင်မဘတာဘัวဆွေကျော်ဆပ်ပလင်နော်ကောချတက်နိကမေဝေဒတကွယ်နော်ဝေတသီစုတေစုတေကတတမ္လလဲဒုနိကိတာသီစုတုစောနော်ရကတမပွေနိလောနော်ဘာခမရှိတနီကွာကွာဒီအစိုင်းဟဲ กตูดกําดัดดูแลอาวะดาเนี่ยอะไรเอ้วิสาสุเอฟเอสบีไอตาลเลเอฟบีไอดูเมทเดเฮลเลอร์อเมริกาบัดิกําเมวะดาอินเกลคิกกว่านี่เนาะถ้ากระสอบเมอัพเดทซะเนี่ยกระเตปยาดูกูเวอู้ชูคลีนเลท่อเลท่อปูดูปูดาสู้ดามาเนี่ยพอเปื่อยแล้วตายอดปากแกอาตา